เคยไหมครับเวลาที่เราเทรดหรือว่าดูกราฟอยู่ดีๆเนี่ยกราฟก็สามารถที่จะพุ่งขึ้นเป็นจรวดได้ และในขณะเดียวกันนะครับบางครั้งกราฟก็สามารถที่จะทิ้งดิ่งลงเหวแบบรวดเร็วได้เช่นเดียวกัน นั่นเป็นเพราะว่ากราฟเองก็คือมีข่าวนั่นเองนะฮะมักจะเจอกับข่าว non farm ข่าว core CPI หรือว่าข่าวการประกาศดอกเบี้ย ซึ่งข่าวเองเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้กราฟมีความผันผวนที่สูง ข้อดีคือสามารถที่จะทำกำไรได้แบบรวดเร็ว และในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราสามารถขาดทุนได้ไวได้เร็วเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆอยากที่จะรู้ล่วงหน้ากราฟเนี่ยมีข่าวอะไรบ้าง สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ที่แอป investing.com หรือว่า Forex Factory ได้เลยนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวข่าวจะมี non farm นะฮะในช่วงเวลา1ทุ่มครึ่งเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวทุ่มครึ่งเนี้มันจะมีข่าวนะ เราแค่เตรียมตัวรับมือจัดการในการวางแผนดีๆ ในการวางจุด TP วางจุด stop loss เพื่อคุมความเสี่ยงในการที่จะเทรดก่อนที่ช่วงข่าวจะมานั่นเอง บางครั้งเนาะมันอาจจะมีข่าวนอกกระดานเข้ามา ซึ่งข่าวนอกกระดานเนี่ยส่วนมากกราฟชอบเฉลยก่อน และเราเองอาจจะมารู้ข่าวทีหลัง ดังนั้นทุกๆออเดอร์ครับอย่าประมาทที่จะไม่ตั้ง take profit แล้วก็ไม่ตั้ง stop loss ถ้าเกิดเราไม่อยากที่จะลุยในตลาดนี้คนเดียว แล้วอยากที่จะซิ่งการเทรดสดชนข่าวไปด้วยกัน ก็สามารถติดตามในช่องของ Ball Goldricher เพราะในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ผมจะมีไลฟ์อัปเดตแผนเทรดทอง วางแผนจุดเข้าซิ่งๆไปด้วยกันนะครับในช่วงจันทร์ถึงศุกร์เวลา6โมงครึ่งเป็นต้นไป แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์นะครับ